สวัสดีครับ ผมภูมิวีรพัฒน์สังประภัย กับรายการ MAX4 วันนี้นำเสนอเรื่องสารจับยาง MAX4 ที่สวน ยางของคุณมนูน ตำบลนารินดำ อำเภอเมือง จังหวัดเลยครับ มาติดตามผลงานของการใช้สารจับยาง MAX4 กันนะครับ ว่าช่วยประหยัดลดต้นทุนได้ดีอย่างไร ติดตามกันนะครับ เดี๋ยวเป็นการ test ก้อนยางที่ไม่ได้ใช้สารจับยาง MAX4 นะครับ ว่าจะมีกลิ่น รุนแรง
ดูเลย
ขนาดไหน
กลิ่นขนาดไหน
ลองดมดิเพราะว่าเมื่อกี้เราดมสวนนู้นมันไม่ค่อยมีกลิ่นเลย
นี่ ไม่มีกลิ่น
เดี๋ยวขอดม
แต่ส่วนนี้ ติด โอ้ติดมือไปเป็นวันสองวัน
โอ้โหท่านผู้ชม บอกไม่ถูกเลยอ่ะ
สลับโลก
โอ้โห เหม็นมาก นี่ไม่ได้ใช้สารจับยาง MAX4 นะครับท่านผู้ชมครับไม่ได้ใช้สารพี่หานยังไม่เคยใช้ แล้วก็ยังไม่เคยผสมกับตัวซัลฟูริกนะ
ครับ
ยังไม่เคยใช้กันมา แล้ววันนี้ผมมาดมกลิ่นดั้งเดิม ที่บอกว่า ก้อนยางเหม็นกลิ่นมันเป็นยังไงท่านผู้ชม อันนี้ของจริงแล้วครับเหม็นจริงๆฮะขอดมแค่ครั้งเดียวครับเหม็นจริงๆฮะยอมรับเหม็นมาก เหม็นแบบเนี่ยติดจมูกเลยเนี่ย เผลอติดมือด้วยนะพี่
ครับติดมือเป็น2 วัน 3 วัน
โอ้แล้วเนื้อมันจะกลิ่นเนื้อมันจะแบบ
เหลือ ออกน้ำตาลนะ
เหลืองๆด้วยนะมันเน่าๆนะ
ครับ
มันจะเหมือนกลิ่นเน่าๆนะเนื้อมันนะแต่เมื่อกี้พี่เห็นอันนู้นเขาเป็นไง
ขาว
เนื้อเขาขาวไหม
สะอาด ครับ
แล้วเขาไม่เหม็นด้วยนะ
ไม่เหม็น
นี่การใช้ไม่ใช้เนี่ยผมมาดูข้อแตกต่างให้นะครับนี่ใช้ไม่ใช้ผมเอาข้อแตกต่างมาให้ดู นี่ไม่ได้ใช้สารจับยาง MAX4 ผสมลงไปนะครับ ก็กลิ่นจะเป็นเหม็นมากแล้วก็ ยางจะเรียกว่ายางเน่าก็ได้เนาะ
ครับ
แล้วก็เนื้อยางมันจะเป็นสีนี้กับ การใช้จะสีจะแตกต่างกันจะขาวขาวจั๊วเลยแตกต่างกันมาก โอเค สารจับยาง MAX4 เนื้อแน่นยางหนักดีสีขาวไม่มีกลิ่นเหม็น ท่านผู้ชมครับผมภูมิวีรพัฒน์สัมประภัยครับวันนี้เราจะมาพูดในเรื่องของสารจับยาง MAX4 ซึ่งเป็นตัวช่วยในการทำให้การทำยางก้อนนั้นมีต้นทุนที่ประหยัดขึ้นนะครับแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพกับวงการยางหรือก้อนยางของเราเนี่ยให้มีน้ำหนักดีเนื้อแน่นน้ำหนักดีแล้วมากขึ้นกว่าเดิมอันนี้เป็น เหตุที่ว่า ทำไมเราถึงจะต้องใช้สารจับยาง MAX4 เป็นตัวช่วยอีก หนึ่ง ความรู้ของพวกเรานะครับในเทคนิคของการใช้ตัวนี้ซึ่งวันนี้ ถ้าเป็นโจทย์ของเราก็คือ ในข้อมูลของเราก็จะบอกว่า1กิโล จะได้น้ำ200 ลิตร ในการที่เราต้องหมัก น้ำก่อน7วัน
ครับ
หลัง7วันไปแล้วเราถึงจะนำมาใช้ได้
ครับ
ถ้าน้ำ100 ลิตร น้ำเปล่า100 ลิตร เราก็ใช้แค่ครึ่งกิโล แต่วันนี้ ของคุณมโนเนี่ย ท่านเองเนี่ยก็ทำการหมักเหมือนกัน คือหมักไว้เรียบร้อยแล้วก่อนหน้าที่ผมจะมาได้ประมาณ4วันแล้ว
ครับผม
แต่ของคุณมนูนเนี่ย ตรงนี้ถังนี้มัน60 ลิตร
ครับ
คุณมนูนทำยังไงฮะกับตัวนี้ ในการ ใช้อัตราส่วนยังไงนะครับ
สี่ฝาครับสี่ฝาห้าหกฝาหนึ่งฝาต่อน้ำ10 ลิตร
อ๋อ1ฝาแดงนี้นะ
ครับผม
ก็จะได้น้ำ10 ลิตร
ครับผม
แสดงว่าถังนี้
ครับผม
60คุณมนูนก็ใช้6ฝา
ครับผม
ก็กลายเป็นน้ำ60 ลิตรขึ้นมา
ครับผม
แต่วันนี้เราได้ทำการดอง
ดอง
หมักเป็นเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ได้4วันแล้ว
ครับผม
นะครับซึ่ง โอ้ก็สีน้ำก็เป็นปกติ
ครับผม
เหมือนน้ำฝนสีฝนน้ำฝนเป็นปกติไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย
<laughs> ครับ ครับ
โอ้นี่คือสิ่งที่เรากำลังจะบอกในสูตรของเรานะครับ แต่ว่ายังใช้ไม่ได้ เพราะมันได้เพิ่ง4วันเอง
ครับ
ต้องให้ได้7วันขึ้นไป เราถึงจะนำตัว สารจับยาง MAX4 เนี่ยมาผสมกับตัวของ เราตอนนี้เราใช้กรดของฟอร์มิกนะ
ฟอร์มิกครับ
ฟอร์มิกส่วนนี้ใช้สวนนี้จะใช้ฟอร์มิกเป็นตัว ทำยางก้อนนะครับ แล้วก็ ต้นทุนของการใช้ฟอร์มิกในการทำยางก้อน ค่อนข้างแพงไหมครับ
แพงครับ
บอกตรงๆเลยว่าแพง
ครับ แพงปีนี้300ครับเนี่ย
กิโลหนึ่งเท่าไหร่นะ
300ครับ
กิโลละ300 แล้วมีกี่ลิตร
ครับ 5 ลิตรครับ
นะครับ 5ลิตร
ครับ
5 ลิตร
ครับ
300อันนี้ก็คือเราต้องเข้าใจว่าเป็นกรดที่เรียกว่ากรดธรรมชาติใช่ไหมครับ
ครับ
เราไม่ได้โจมตีใครนะ
<laughs>
อันนี้เป็นพูดว่าบางคนก็จะใช้ซัลฟูริกกัน
ครับ
ถูกลงหน่อยประหยัดลงหน่อยแต่มีกรดกำมะถันเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ อืม
ซึ่งตรงนั้นก็จะมีผลต่อผลเสียต่อระบบยางแต่พอใช้ฟอร์มิกเป็นกรดธรรมชาติกรดมด
สวนยาง ครับผม ครับ
น้ำส้มกรดมดปรากฏว่าแพง
ครับ
เอ๊ะเราจะลดต้นทุนยังไง ตรงนี้ก็มาหาวิธีการก็ต้องใช้สารจับยาง
ครับ
MAX4 เราเป็นตัวช่วย
ครับผม
หลังจากที่คุณมนูนได้ใช้ไปเมื่อฤดูกาลที่แล้ว
ครับ
1ตอนแล้ว ตอนนั้นน่ะมันมีข้อเปรียบเทียบกันยังไง ว่าเมื่อเอาตัวนี้ไปผสมแล้วมันลดต้นทุนได้จริงไหม
ได้จริงครับ ลดต้นทุนได้จริงก็ยางก็แกะออกจากถ้วยง่าย
หนึ่งยางแกะออกจากถ้วยง่าย
ครับ
ลดต้นทุนในเรื่องของกรดฟอร์มิกใช้น้อยลง
ครับผม ครับผมเพราะมันครึ่งไงครับ
เพราะครึ่งๆนะและเอาตัวนี้ไปเสริมเติมเพิ่มเข้าไป1 ต่อ
ครับผม ครับ ครับ
1ในอัตราส่วน1
ครับ
ต่อ 1คือหมายความว่าถ้าเอาฟอร์มิกใน มาตรฐานแล้วคือเจือจางแล้ว
ครับ ครับผมเจือจางแล้ว
1 ลิตร
ครับผม
กับเราน้ำที่เราหมักไว้
กับสารจับยางนี่อีก1 ลิตรครับผม
1 ลิตรมาผสมกัน
ครับผม
ก็จะกลายเป็น2 ลิตร
ครับ
ตอนนี้เป็นการลดต้นทุนแล้ว
ครับผม
ตอนนี้เมื่อเราผสมแล้วได้แล้วเนี่ยมันลดต้นทุนเนี่ย ลักษณะของการที่เราหยอดลงไปเนี่ยในตัวกรดยางเนี่ย
ครับ
มันแข็งตัวเร็วไหม
เร็วครับหนืดคาที่เลยครับ
หนึ่งทันทีเลย
ครับผม
และอันที่สองคือน้ำหนัก
น้ำหนักเพิ่ม
ยางก้อนเพิ่ม
ครับ
เมื่อกี้มี แว่วๆมาว่า ตอนแรกที่ไปขายชุดแรกๆที่ใช้ในการมีการต้องแกะดู หมายความว่าไงหมายความว่าไงครับ
โอ้
คือมันยังไงคือทั้งลานทางยางลานยางเขาสงสัยเราใช่ไหม
อ๋อ ครับ
เขาสงสัยว่าเราทำอะไรใช่ไหม
ครับว่ายางมันแข็งเกินไง
เรา ยางแข็งเกินแล้วเขากลัวว่าเราจะมีอะไรยัดไหม
ครับผม ครับ
หรือยังไงมันจะเป็นอย่างนั้นไหม
ไม่ไม่ ไม่ครับไม่ครับ
ไม่แต่ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าเขาก็ขอดู
ครับ ครับผม
มันผิดสังเกต
ครับเขา เอามือบีบๆดูนะครับ
ครับ
ว่ามันยางแข็งอะไรยังไงนะทำไมหนักจัง
ก็ แต่เราก็ไม่ได้บอกเขา
ไม่ครับไม่ครับ
ว่า มันสาเหตุอะไรยังไงแต่ก็ขายได้
ครับ ได้ครับ
แล้วก็ได้น้ำหนักด้วย
ครับผม
แล้วก็น้ำหนักเนี่ยการเพิ่มจากเดิมที่ไม่ได้ใช้
ครับ
กับการที่ใช้แล้วมันมีข้อ ต่างกันยังไง
ข้อเปรียบเทียบ
ครับ
ปีที่ผ่านมาเปิดครั้งแรกก่อนยังไม่ได้ใช้
ครับ
12 มีดเท่ากันเปิดยางหน้าแรก มันจะได้300ประมาณ320กว่านี่แหละครับ
ครับ
แต่ปีเนี้ยที่ผ่านมาเนี่ย มันตกได้492โล
ในจำนวนมีดเท่ากันนี่นะ
ครับผม12 มีดเท่ากัน
เราก็ได้น้ำหนักยางเพิ่ม
ครับ
ขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ
ครับผม
โอ้โหท่านผู้ชม นี่คือ บทสรุปใจความได้ง่ายๆสั้นๆใช้แล้วดีจริงประหยัดจริง
ครับผมครับผม
น้ำหนักยางดีจริง
ครับผม
นะครับเป็นที่ถูกอกถูกใจ
ครับ
ของคุณมนูญเป็นอย่างมากต้องสั่งมาอีกรอบแล้วจากที่เดิมที่สั่งมาแล้ว
ครับผม
อันนี้เป็นรอบที่2แล้ว
ครับผม
นะครับการเปิดกรีดยางปีนี้บอกได้เลยว่า สมหวังแน่ๆครับถูกใจแน่ๆครับลองแกะดูพี่ลองไปเป็นยังไง
ครับ
โอ้โห เดี๋ยวนะ พี่เอามาใกล้ใกล้ๆหน่อยโอ้โห
ฟางขาว
โอ้โห
สะอาด
พี่ขาวสะอาด
ครับ
แน่นไหม
ไม่ ติดถ้วย
โอ้โห
แน่นครับแน่น
โอ้โห นี่หยอดน้ำกรดผสมกับสารจับยางเราแล้วนะ
ครับผม
ไม่เหม็น
เหม็นไหม
ไม่
อย่างนี้ไม่เรียกว่าเหม็นเหรอ
ครับผม
โอ้โห
ไม่เท่าไหร่
โอ้ห้ามเหม็นไปอยู่ใกล้ได้หรือ
ปกติมันจะเหม็นกว่านี้ใช่ไหมพี่
เหม็นเดี๋ยวไปดม
ปกติจะเหม็นกว่านี้ใช่ไหม
ครับผม
ไปดมของผม
คุ้งไหม คุ้งเลยใช่ไหม
ถ้าอยากดมเหม็น
ต้องไปดู
แต่อันนี้ผม มันไม่ค่อยเหม็นนะไม่เหม็นจริงๆนะเหมือนกับเป็นกลิ่น
ไม่เหม็น
จริงครับผม
ยาง วันนั้นที่พี่พูดว่าอุ้ย คุณภูมิมันไม่เหม็นเลยนะก้อนยางไม่เหม็น
อ่า
ผมก็ยังยังผมยังนั่นเลยนะ
ครับ
โอ้วันนี้เนี่ยได้ยินจากปากแล้วเดี๋ยวจะไปดูของเหม็นจริงๆเป็นยังไง เนี่ยท่านผู้ชมสุดยอดเนี่ยเนื้อจริงๆครับ โอ้โห
ไปดูด้วยผม
ผมเบะผมเบะอย่างนี้เลยนะ
ผม
อ่าอยู่ไม่ได้หรอกครับ
โอ้โหเบะไม่ได้เลยนะ โอ้โหเดี๋ยวลองอันใหม่อีกอันที่พี่ลองอัน ลองแกะนี่พี่มาแกะตรงนี้ให้เห็นเนี่ย แกะ
ไม่มีอะไรครับง่าย
โอ้โห แล้วน้ำนี่คือน้ำเยอะๆนี่คือฝนตกใช่ไหม
แกะง่าย
ฝนตกเมื่อวาน
ปกติมีน้ำไหม
ไม่มีครับ
แกะมานี่แห้งเลย
ครับผม
ถ้วยแห้งเลย
ครับผม
โอ้โหแต่ที่เห็นน้ำเมื่อกี้จ๊อกเมื่อกี้เท่า
น้ำฝน
น้ำฝน
ครับผม
โอ้โห ท่านผู้ชม <laughs> ดูแน่นหรือไม่แน่นท่านผู้ชม นี่ครับ ใช้สารจับยาง MAX4 สารจับยาง MAX4 เนื้อแน่นน้ำหนักดีอย่างนี้ครับ ประมาณกี่ขีดอันนี้ พอได้ไหมพี่ลองจับดูได้สัก2 ขีดได้ไหม
ไกลไป
แกะ
ฮะ ได้ไหมประมาณกี่ขีด ลองพี่
เจ้าเด้อ
6 ขีด
มันบอก
โอ้แค่นี้ประมาณ6
ประมาณ
6 ถึง 7 ขีด
ขีดแล้ว 6 ถึง 7 ขีดแล้วครับท่านผู้ชมอันนี้สุดยอดนะเนี่ย
มันถ้วยนี้มันได้
โอ้โห
ลิตรครึ่ง
ลิตรครึ่งก่อน
อ๋อนี่ถ้วยลิตรครึ่งเหรอ
ครับผม
โอ้โห
ลิตรครึ่งก็ได้โล
ท่านผู้ชม เน้นเน้น เน้นคือถ้วยที่สองแสดงว่าถ้วยหนึ่งกับถ้วยสองนี่ไม่แตกต่างกันเลยนะ
ครับ
คือผลงานดีดีทั้งคู่โอ้แกะง่ายโอ้โหสุดยอดสุดยอด
แกะง่าย ถ้าแกะง่ายจริงๆ
สารจับยาง MAX4 เนื้อยางแน่น ก้อนยางหนักดีสีขาวไม่มีกลิ่นเหม็น ช่วยประหยัดต้นทุนในการทำยางก้อนได้เป็นอย่างดีใช้ได้ทั้งกรดซัลฟูริกและฟอร์มิก ลองใช้ดูนะครับ MAX4 แก้ยางหน้าตาย แก้ยางไตนึ่ง น้ำยางไหลดีไหลนานไหลทน เปลือกยางนิ่ม แก้ปัญหายางหน้าตายลองใช้ดูครับไม่ใช่สาร